เห็นไหมคะเห็นคนสวยไหมคะจะจะเชี่ยว <laughs> ชัดเจนไหมคะความสวยชัดเจนไหมคะตอนนี้ นี่ไงเนี่ย <laughs> เต็มหน้าจอเลยนะคะ <laughs> อาจจะเชี่ยวค่ะเข้ามาเข้ามาเข้ามาสินค้าดี ของ Department Store มาแล้วนะนี่ถ้าขอมากดไลค์กดแชร์กันตรงนี้อย่าอย่าตกใจนะที่แบบว่าเต็มหน้าจอขนาดเนี้ย ก็มาแชร์ก่อนนะขอแชร์ก่อนนะคะก่อนที่จะไปขายของให้คุณลูกค้านะคะ อ่านี่ไงเอาเห็นหน้าตัวเองตกใจเล็กน้อยอ่ะไปก่อน เข้าสู่สตูดิโอของเรานะคะสตูดิโออองฟองสวัสดีน้องมนจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สังเกตว่าวันนี้ เอ็ม ซี ที่สูงมากเลย
ค่ะ
นะ <laughs> เรามีตัวช่วยที่ดีที่อองฟองนะคะตรงนี้คุณลูกค้า วันนี้อองฟองเราไม่ได้เจอกันเป็นเดือนเลยนะ
ค่ะ
ใช่ไหมด้วยเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะไม่ทำให้เราไม่ได้เจอกันแต่ว่าวันนี้มาแล้วตามคำเรียกร้องหลายคนแบบว่า อยากรู้ว่าอองฟองมีอะไรพิเศษบ้างในแต่ละเดือนเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขาตามมาเยอะนะ ลูกค้าสปป.ลาวเนี่ยก็เยอะ
ค่ะ
ใช่ไหมคะแต่ละเดือนแต่ละเดือนนี่สั่งออเดอร์เข้ามาเนี่ยโอ้ยเป็นแสนนะอย่าว่าหลักหมื่นเลยหลักแสนหลักแสนเถอะต่อเดือนนะคะ
ค่ะ
อ่ะน้องมนจ๋า
ค่ะ
ช่วงนี้อองฟองเรา
ค่ะ
มีอะไรที่แบบพิเศษในช่วงเปิดเทอม
ก็จะมานำเสนอโปรโมชั่นดีๆนะคะ
ค่ะ
มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เดี๋ยวเราเอาเป็นกลุ่ม กลุ่มพวกผ้าห่ม พวกผ้าห่อตัวผ้าอ้อมก่อนืนะคะ
อ ม ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ใช่ไหมคะอันแรกเป็นผ้าห่มผ้าห่ม
ใช่ค่ะ อันแรกก็จะเป็นผ้าห่มนะคะ
เนี่ยลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ผ้าห่มบุใหญ่ผืนเดียวลดเลยค่ะ ผืนเดียวลดเลยค่ะ ลายน่ารักนะคะ
เดี๋ยว
เป็นลายน้องหมีค่ะ ลายน่ารัก มีฟ้ามีชมพูนะคะ อ่า พันห้าสิบบาทก็จะเหลืออยู่ มีมี
หนึ่งพันห้าสิบบาทหรือห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะคะคุณลูกค้า
หนึ่งพันห้าสิบบาทเหลืออยู่ห้าร้อยยี่สิบห้าบาทนะ มีสองสีนะคะ มีฟ้าชมพูนะคะ ค่ะ แล้วก็จะมีราคา เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ก็จะเหลืออยู่ สี่ร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะตัวนี้ค่ะ
อืมอันนี้ก็จะถูกกว่า
มีหลายลายขึ้นอยู่กับลายนะคะ ตัวนี้เป็น
ราคาขึ้นอยู่กับลายเหรอคะน้องมนถ้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างนี้คือสี่ร้อยกว่าบาทใช่ไหมคะนี่ลดแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะตัวนี้เหลือสี่เก้าห้านะคะ
ก็ถูกมาก
ไซส์สามสิบคูณสี่สิบ นิ้วจ้า ตัวนี้
ค่ะก็มีลวดลาย
จุใยสังเคราะห์ค่ะ
ตุ๊กตาน่ารักนะคะ
ตัวนี้ ผ้านิ่มมากเลยค่ะ ซักก็ไม่เป็นขนนะคะ
ถูกต้อง
แนบเนื้อด้วยนะคะ
คุณพ่อคุณแม่จะรู้อยู่แล้วนะคะว่าของอองฟองเนี่ยเขาดีอยู่แล้วค่ะ
เด็กแรกเกิดถึงอนุบาลค่ะ อนุบาลก็เอาไปโรงเรียนก็ได้นะคะ เปิดเทอมก็เอาไปใช้พกพาการสะดวกค่ะ
เนาะ
พับเล็กค่ะ
อืม
ตัวนี้
ให้น้องแบบว่ารองนอนหรือว่าห่มก็ได้ได้หลายอย่างเลยค่ะคุณลูกค้า
ใช่ ก็มีหลายลายอยู่นะคะ ก็มาดูที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะ หรือว่าจะดูในไลฟ์สดนะคะ
ใช่แล้วก็ตามมาหลังไลฟ์สดได้นะคะมาซื้อได้เลยเพราะว่าโปรโมชั่นเราอยู่ถึงสิ้นเดือน
ตัวนี้ ผ้านิ่มจริง ค่ะ
จ้า
ผ้านิ่ม
ตัวต่อไปจะเป็นผ้าห่มตัว
ผ้าห่อตัวใช่ไหมคะ
ค่ะเออผ้าห่อตัวนะคะ
ผ้าห่อตัวอันนี้ก็จะเป็น
ลายมาใหม
ค่ะมาใหม่เลยนะคะ
่ น่ารักน่ารักนะคะหลายลาย
พันห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้นะคะ ก็จะเหลืออยู่ ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
เดี๋ยวก่อนค่ะไมค์ไม่ได้เปิดค่ะ ไมค์น้องมนไม่ได้เปิดค่ะเสียงไม่ดัง ขออภัยด้วยนะคะจะเชียวแต่จะได้ยินเดี๋ยวเราเพราะว่าไมค์ เอ็ม ซี เปิดอยู่อาจจะได้ยินค่อยๆอ่า
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ได้ยินอยู่ใช่ไหมคะ
อ่าตอนตอนนี้คือไมค์น้องมนเป็นไงบ้างคะแอดมินเราเสียงดังหรือยังเอ่ย
ค่ะ
อ่าน้องมนพูดไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวแอดมินเช็คเสียงไป
ค่ะ ค่ะ ก็อันนี้จะเป็นผ้าห่อตัวนะคะ ราคา พันห้าสิบบาทนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้เหลือ ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
โอ้ย
ก็จะมีสองสีนะคะ สองสีเหมือนกัน
ค่ะ
ลายน้องช้าง ลายเล็กๆใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย
โอ้ยน้องช้าง
ลายน่ารักมากนะคะ
น้องช้างนี่น้องชบาแก้วแน่เลยอ่ะ
ค่ะ ลายน่ารักมากค่ะ
<laughs> ของไทยเราต้องชบาแก้วนะคะ น่ารักจังเลยอ่ะนี่เป็นแบบเหมือนหนูน้อยบกแดงเนี่ยเนาะ
ค่ะ ใช่ เป็นคัตตอนร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ซักง่ายแห้งเร็วนะคะ ที่สำคัญซักก็ไม่เป็นขนนะคะก็ไม่เป็นฝุ่นเป็นภูมิแพ้นะคะ
ชอบมากชอบมาก
ค่ะ ตัวนี้เหมาะกับเด็กแรกเกิดเลยค่ะ
ดีมากเลย
มีหมวกให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคุณพ่อคุณแม่ที่รออยู่เนี่ยช่วงเปิดเทอมเนี่ยราคานี้ตาโตเลยนะคะสินค้าต่อมาค่ะเราเป็นผ้าขนหน
ค่ะ ค่ะ เป็นผ้าขนหูนูนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
อุ๊ยตาย อยากจะบอกว่าผืนนี้ เอ็ม ซี ก็ เอฟ ไปแล้วนะสองเดือนก่อนนะ
ห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทนะคะ ก็ลด
ใช้ดีมาก
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลืออยู่สองร้อยเก้าสิบแปด บาทนะคะ
ค่ะ
มีหลายลายหลายสีนะคะ
ใช้ดีมากเลยชอบมากเลยนุ่มแล้วก็แบบว่าซับน้ำดีมากเลยนะน้องมน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของฟองอ่ะก็ซื้อสีชมพูไปอันเนี้ย
<laughs> นี่ค่ะ
นี่อันนี้สีฟ้า สีฟ้า
ก็จะเป็นไซส์ ยี่สิบสี่คูณสี่สิบ นิ้วนะคะ ตัวนี้ลายน่ารักเลย
ค่ะ
ลายน้องหมีมีหลายลายค่ะ แต่ละลายก็จะมีฟ้าชมพูครีมนะคะ
เนี่ย
โทนสีกลางก็มีนะคะ ลายน่ารัก
อันนี้จะ
ค่ะ
แบบมันจะมีลายปีเสือปีวัวปีลิงอะไรพวกนี้ด้วยนะ
ค่ะใช่
ของ เอ็ม
ค่ะเส้นใยเล็กนะคะ
ซี นะ
ตัวนี้ซับน้ำดี เป็นผ้าขนหนู เราจับดูเรายังรู้สึกเลยว่าเรา มันนิ่ม
ค่ะ
ค่ะ ยิ่งซักยิ่งนิ่ม
ถูกต้องค่ะอันนี้เรื่องจริงนะคะเพราะว่าใช้อยู่เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตัวต่อมาจะเป็นผ้าอ้อม
ผ้าอ้อม วันนี้ผ้าอ้อมก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไซส์ ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ทอสองชั้นแพ็คหนึ่งมีหกผืนนะคะ
มาเป็นแพ็ค
พันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาทเหลืออยู่
หนึ่ง
เหลืออยู่
เหลืออยู่ที่ห้าร้อยสี่สิบห้าบาทพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเหลือห้าร้อยเก้าสิบห้าบาทค่ะ
ค่ะ ค่ะ มีสองราคาค่ะ มี หนึ่งพันเก้าสิบ บาทกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นะคะ
ก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะคุณลูกค้า
มี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ
ผืนห้าห้า
อันนี้ก็จะมีฟ้าชมพู ไซส์ ยี่สิบเจ็ดคูณยี่สิบเจ็ด ทอสองชั้นนะคะ เป็นผ้าสาลูนะคะ คอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ลายใหม่ลายปีเสือนะคะ ปีขานปีนี้เลยที่ออกมานะคะ
สีชมพูค่ะ น้องเสือสีชมพู น้องเสือสีชมพูเนี่ย หนังอะไรนะ มันจะมีเสือสีชมพูอะหนังเรื่องนึงดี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  ไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีฉายอยู่เด็กๆดูหรือเปล่านะคะ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีตัวตัวนี้ค่ะสักครู่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะคะคุณลูกค้า
มันจะนำเสนอตัวนี้จะเป็น best seller เป็นราคาที่แบบว่า
ใส่กล่องไว้เลย
ใช่เป็นพรีเมียมเรานะคะก็คืออองฟองโกลตัวนี้เป็นเป็นผ้าอ้อมสาลูเกรด A นะคะตอนนี้ลดเลย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ กล่องหนึ่งลดเลยนะคะ
ค่ะจากปกติราคา
ค่ะ ปกติราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ลดเลยค่ะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ
ก็จะเหลืออยู่ไม่ไม่น่าจะถึงพันอ่ะเนาะ
ค่ะใช
ใช่ไหมครั่บก็จะประมาณเก้าร้อย
ค่ะแปดร้อยถึงเก้าร้อยนะคะตัวนี้
ต้นต้น แปดร้อยปลายปลายอะไรพวกนี้ค่ะ
อันชิ้นเดียวลดเลยนะคะโปรเดือนนี้ค่ะ
นี่ค่ะซื้อเป็นกล่องเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เป็นของขวัญของฝากได้สำหรับใครที่มีแบบลูกอ่อนเพิ่งคลอดบุตรอย่างเงี้ยแล้วก็ไปฝากเขาที่โรงพยาบาลได้เลยนะคะถูกใจคุณพ่อคุณแม
ค่ะ ค่ะ ราคาเดียวกับตัวกรีน่นะคะตัวเดียวกันค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็น best seller ขายดีใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่ค่ะ ผ้านิ่มมากของตัวนี้ค่ะ
สินค้าประเภทต่อมาจะเป็นพวกซักผ้าต่างๆนะคะน้ำยาซักผ้า
ค่ะ น้ำยาซักผ้า ก็จะมีแบบถุงเติมนะคะแบบ refill นะคะปกติก็ถุงละหนึ่งร้อยบาทนะคะตอนนี้เป็นซักผ้าเด็ก อ่อนแล้วก็เด็กโตนะคะสูตรครอบครัวก็มีปกติถุงละหนึ่งร้อยก็มีโปรซื้อสามแถมสาม
ค่ะ
ก็จะตกถุงละห้าสิบบาทค่ะพี่นุ้ยค่ะ
อืมใช่ใช่ใช่
ลังหนึ่งพันสองร้อยก็หนึ่งลังแถมหนึ่งลังถ้าลูกค้าจะยกลังนะคะถ้า
หนึ่งแถมหนึ่งเลยนะคะ
ใช่หนึ่งแถมหนึ่งเลยค่ะ ลูกค้าประจำก็จะยกลังเลยนะคะ
ลูกค้าประจำใน เอ็ม ซี ก็สามแถมสามไปก่อนนะคะ
ใช่ ค่ะ แต่ว่าลูกค้าจรหน้าร้านเราก็ซื้อสามถุงแถมสามถุงก็ได้นะคะตกถุงละห้าสิบบาทค่ะ
ใช้ได้สามเดือนเลยนะ อืม ถูกมากเลยนะคะสองสูตร
ใช้ดีใช้ทั้งครอบครัวก็ได้นะคะตัวนี้ค่ะ
หอมมันจะหอมอ่อนๆมากเลยชอบมากเลยอ่ะ
ค่ะก็จะมีตัวปรับผ้านุ่มนะคะปรับผ้านุ่มก็มีสองสูตรเหมือนกันสูตรอ่อนโยนกับสูตรครอบครัวนะคะปกติก็ถุงละหกสิบห้าบาท
ค่ะ
ค่ะก็สามแถมสามนะคะเท่ากับหนึ่งแถมหนึ่งเนาะก็จะเฉลี่ยแล้วตกถุงละสามสิบสองบาทห้าสิบตังค์
อืม ถูกมากยกลังเลยไหมคะ
ค่ะ ถ้ายกลังก็เจ็ดร้อยแปดสิบบาทค่ะได้สองลังนะคะ
หนึ่งแถมหนึ่งเหมือนกันค่ะนี่
หนึ่งแถมหนึ่งถ้ายกลังค่ะคุ้มมากค่ะโปรเดือนนี้ค่ะ
ถูกต้องนะคะ พวกออร์แกนิกล่ะคะน้องโมนมีโปรโมชั่นไหมสินค้าออร์แกนิก
ออร์แกนิกเดือนนี้มีโปรซื้อสามแถมหนึ่งนะคะก็
มีตัวไหนบ้างเอ่ย
ก็คละกันได้ตอนนี้
สามแถมหนึ่ง
ค่ะก็จะมีสูตร อ๋อเอาเป็นโลชั่นก่อนเนาะช่วงนี้
นี่ Extra Mild Moisturizer Lotion
ค่ะ อันนี้จะเป็นโลชั่นเอ็กต้าไมล์ก็คือผสมน้ำนมราคาอยู่ที่สองร้อยสี่สิบห้าบาท
นะคะ ค่ะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น double โลชั่นกลิ่นหอม
อืม
เนื้อครีมเข้มข้นนะคะตัวนี้ก็จะชุ่มชื้นเหมือนกันราคาเดียวกันปริมาณเท่ากันนะคะ
อืม อ่ะเก็บไว้ซื้อเพราะว่าซื้อสามแถมหนึ่งแล้วเก็บไว้อ่ะตัวที่สามต่อ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ๋อก็จะ คละกันได้คละกันได้ค่ะพี่หนุ่ยทุกราคาคละกันได้
อืม เพราะราคามันเท่ากันไหมอะ
ราคาไม่เท่ากันแต่ในระบบจะคิดในราคาใช่ค่ะ
สามแถมหนึ่งให้ไปเลย
ก็จะแถมตัวที่ถูกกว่าค่ะและ
อื ม
ในระบบจะ rerun ไปเองเลยนะคะ
ค่ะโอ้ดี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 
ก็จะมีแชมพูก็คือตัวนี้คือสระสระอย่างเดียวมีอาบสระด้วยนะคะ
ทั้งอาบทั้งสระรวมกันไปเลย
อาบจาก ใช่อันนี้อาบสระแบบโฟม
two in one
อันนี้ก็มีนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจะคละกันก็ได้ทุกตัวคละกันได้แต่ว่าจะแถมในในตัวที่ถูกกว่า
อือหือ อืมยังไงก็คือคุ้มแหละ
นะคะ ค่ะใช่คุ้มมาก
มันจะซื้อได้ซื้อได้ถูกกว่านะคะคุณลูกค้า
ค่ะ อันนี้อาบสระแบบโฟมเป็นมูสบีบออกมาเป็นมูสเลยนะคะ ตัวนี้
จะใช้กับเด็กๆได้ดีนะคะใช้แบบเป็นม
ค่ะ ใช่ค่ะ ตัวูมูสก็จะมีแบบถุงเติมเป็น
สไม่ระคายเคือง
refill แบบนี้ก็มีนะคะ
ค่ะ
เรามีขวดแล้วเรามาซื้อถุงก็จะประหยัดลงอีกนะคะ ถุงเติมก็
อืม
สี่ร้อยมลนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สาม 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 ห้า นะคะ ก็จะลดลงอีกนะคะ ถ้าเป็นโปรสามแถมหนึ่งโปรนี้จะแรงมาก
ค่ะ
จะลดมากกว่าเปอร์เซ็นต์ที่เคยลด
อันนี้ก็สามแถมหนึ่งเหรอ
ใช่ คละได้
เออก็คุ้มเนาะ
จ้ะคุ้มค่ะคุ้ม
คุ้มคุ้มมากเลยคุ้มมากเลยอองฟองนะจัดโปรโมชั่นให้ช่วงเปิดเทอมแบบนี้คุณพ่อคุณแม่ก็จะชื่นอกชื่นใจเพราะว่าต้องประหยัดตังค์นะคุณพ่อคุณแม่ช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ นี่ค่ะแป้ง newborn เราก็มีนะคะ แป้ง newborn ยาสีฟัน ยาสีฟันก็มีแบบกลืนได้ อันนี้แป้ง newborn ก็คือแป้งเด็กแรกเกิดนะคะ ก็คือเป็นแป้งข้าวโพด จะไม่มีทานข้ามที่สะสมในปอดนะคะ ที่ทำให้น้องเป็นภูมิแพ้ ก็คือแป้งตัวนี้เลยคือแป้ง
ค่ะ
newborn
อ
นะคะ ตัวนี้
ืมดีมากดีมาก
ค่ะ ส่วนตัวนี้จะเป็น ยาสีฟันนะคะ แถมแปรงให้ด้วย มีทั้งหนึ่งขวบขึ้นไป แล้วก็สองขวบขึ้นไปหนึ่งขวบขึ้นไปก็จะกลืนได้
ค่ะ
ตัวนี้เป็นรสผลไม้รวมนะคะ ตัวนี้ ค่ะ ส่วนสองขวบก็จะมีฟลูออไรด์อันนี้สำหรับน้องที่ที่บ้วนปากได้ตัวนี้ค่ะ
อืม ได้แล้วโตแล
ก็จะแถมแปรงให้ด้วยนะคะ
้ว
ตัวนี้ก็จะมีกลิ่น มีรสอ่าแอปเปิลกีวีมินต์เป็นสตรอเบอรี่ช็อกโกแลตก็มีนะคะ
อือหือ ค่ะ
ตัวนี้ ก็ค้ากันได้นะคะ
ไม่เป็นอันตรายต่อเด็กๆอะนะด
ค่ะไม่เป็นอันตรายค่ะตัวนี้
ีของอองฟองอะเพราะว่า ใครที่เป็น
ค่ะ
แฟนตัวยงอยู่แล้วก็จะรู้ว่าออ่งฟองนี่มีมาตรฐานเรื่องของ
ใช ค่ะ ส่วน
ความปลอดภัยเรื่อง
ใช่
ศูนย์ผิวหนังต่างๆนะคะ
ส่วนตัวนี้ก็จะเข้าหน้าฝนแล้วยุงก็เยอะ ตัวนี้เราก็จัดโปรโมชั่นเหมือนกัน
นี่นี่กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่าไอ้ตัวฉีดกันยุงอ่ะตอนนี้ยังมีอยู่หรือเปล่า
ตัวนี้จะเป็นเนื้อโลชั่นค่ะ
อ๋อเป็นทาเหรอคะเป็นทา
กันยุงค่ะ เป็นเป็นแบบทา เป็นโลชั่นทาหน้าได้นะคะ ตัวนี้
ค่ะ
เป็นกลิ่นตะไคร้หอมกับยูคาลิปตัส
อ
ปกติก็สามร้อยห้าสิบห้า
ืม
บาท ตอนนี้เหลือ สองร้อยห้าสิบห้า จัดราคาค่ะ ตัวนี้เป็น
กลิ่นธรรมชาติ
เป็นราราคาวันไพสองร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
บาทนะคะ
โอ้ดีดีดีแล้วตรงสเปรย์สเปรย์
ค่ะ ก็ไป เอาสเปรย์หมด
แอลกอฮอล์ตอนนี้น่าเราจะซื้ออยู่นะเพราะว่า
หมดหมด
เอ็ม ซี ซื้อไปอ่ะ
ค่ะ หมดค่ะพี่หนุ่ย
จะเจ็ดเดือนยังใช้ไม่หมดเลย
ค่ะ ค่ะ
แต่จะซื้ออีกจะซื้ออีกเพราะมันหอมมากชอบ
ค่ะ
สเปรย์เดี๋ยวจะมีมาไหมอะคะเผื่อว่ามีคนสนใจ
มนมนสั่งอยู่มนสั่งอยู่แต่ว่าลูกค้าก็มาถามอยู่
ค่ะ จริงๆ ลูกค้าถามเยอะใช่ไหมเพราะว่าช่วงนี้ก็ยังแบบดูแลความสะอาดโควิดอยู่เนาะ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อ่ะก็จะมีอยู่ตามนี้ก่อนคุณลูกค้าก็ซื้อไปก่อนได้เพราะว่ามันสามแถมหนึ่งมันโปรมันโดน
ใช่ค่ะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น refill นะคะพี่หนุ่ยสินค้าเรามีเยอะมากของอฟก็จะเป็น
ของอะไรจ๊ะ refill ของอะไรอ๋อแชมพูอาบสา
อาบสาอาบสาแต่ว่าเป็นเด็กสองขวบขึ้นไปค่ะเมื่อกี้เราจะเป็นเด็กขวบหนึ่งเนาะแต่ตอนนี้จะเป็นสองขวบขึ้นไปตัวนี้ anti bacteria ตัวนี้ค่ะแล้วจะมีขวดอยู่นะคะมีขวดเดี๋ยว
ค่ะ อืม แยกอายุ ตัวนี้แบบผู้ใหญ่ก็ใช้ได้ใช่ไหมน้องมน
ใช่ค่ะเด็กโตใช้ได้ค่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะมันก็ฆ่าเชื้อได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
นะเนาะแบคทีเรีย
anti bacteria อันนี้ค่ะขวดเขาถ้าเรามีขวดอยู่แล้วซื้อถุง
แบบขวด
refill ไปเติมได้นะคะขวดนี้จะห้าร้อยมล
ขวดใหญ่มากเลยเนาะ
ใช่คุ้มคุ้มมากราคาสามร้อยสี่สิบห้าบาทก็จะลดหลั่นลงไปอีกนะคะถ้าซื้อในโปรนะคะ
อืม อ๋อ ซื้อในโปรเท่าไหร่จ๊ะ
อ่าถ้าซื้อสามแถมหนึ่งก็จะมันก็จะถูกลงอีกค่ะใช่ค่ะ
อ๋อมันก็จะถูกลงใช่ไหมคะแต่ refill นี่คุ้มนะ
คุ้มค่ะ refill
สองร้อยหกสิบห้าบาทเนี่ย
ค่ะ ก็จะถูกลงอีกอันนี้สี่ร้อยมลนะ refill
refill ก็คือเท่ากัน
มีขวดแล้วก็ซื้อไปเติมได้นะคะ
เออดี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 แบบนี้คุ้มนะคุณพ่อคุณแม่ชอบ
ค่ะ ทั้งอาบทั้งสระได้ตัวนี้สำหรับเด็กสองขวบนะคะตัวนี้ anti bacteria ส่วนตัวนี้ก็เป็นอาบสระแต่ว่าเด็กขวบหนึ่งขึ้นไป
ค่ะ นี่
เด็กแรกเกิดถึงขวบหนึ่งค่ะขอโทษค่ะตัวนี้
นี่นี่นะคะ
มาพร้อมกับ refill ปริมาณเพิ่มขึ้นอันนี้ห้าร้อยมลนะคะส่วน refill นี่สี่ร้อยมล
ค่ะ
นะคะตัวนี้ไปเติมแต่ก่อนเรามีจะเป็นขวดเล็ก
อืมอันนี้เอาแบบขวดใหญ่ไปเลยเพราะว่าหลายคนก็ request มาเอาใหญ่ไปเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็ขวดใหญ่คุ้มค่ะ
อืม
ต่างกันนิดเดียวค่ะไม่ถึงร้อยนะคะถ้าเฉลี่ยเป็นโปรสามแถมหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะราคามันอยู่ที่สามร้อยสี่สิบห้าบาทค่ะก็จะลดหลั่นลงไปอีกนะคะ
นี่
ถ้ามีขวดแล้วก็ซื้อแบบ refill ไปนะคะไปเติมคุ้มมาก
ใช่ค่ะประหยัดได้อีกเยอะมากเลยขวดก็ใช้ได้ตลอดไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
หมดแล้วยังจ้าน้องมอน นี่เห็นวันนี้
อ๋อ
มีเบาะด้วยเหรอ ขายเบาะด้วยเหรออองฟองอ่ะ
<laughs> อ๋อมีเบาะด้วยนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ
ผ้ากันฉี่ด้วยเอามาให้ครบเลยทั้งสองอัน
ค่ะ
<laughs> สินค้าสุดท้ายของเรานะคะสองรายการสุดท้ายนะคะซึ่งมาใหม่ล่าสุดเราไม่เคยไลฟ์เลยนะคะ สำหรับ ผ้ากันฉี่แล้วก็เบาะนะคะซึ่งตอนนี้อองฟองก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณลูกค้าเนี่ยตัวเบาะเนี่ยนะคะ
มีที่นอนด้วยนะคะลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เข้าทั้งเซตเลย
อ๋อก็คือที่นอนเหรอที่บอกว่าเบาะอันนี้ก็ที่นอนของเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ เป็นเบาะเป็นเซตเลยค่ะพี่นุ้ยเดี๋ยวมนกลางให้ดูให้ลูกค้าดู
นี่ค่ะ อ่า เดี๋ยวดูก่อนนะมันจะมีทั้ง
สามารถถอด ค่ะมีหมอนหนุนหมอนข้างค่ะ
หมอนหมอนข้างน่ารักจังเลยดูสิ
จะถอดปลอกซักก็ได้นะคะหรือว่าจะปั่นทั้งใยก็ได้นะคะ
มาอองฟองทีไรก็แบบว่าน่ารักไปหมดเลยอ่ะ
ใช้จนถึงสามขวบเลยนะคะ ค่ะ
สีนุ่มมากอ่ะเดี๋ยวจะยกให้ดูเห็นอันนี้ใครคะเป็นเบาะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ซักได้นะคะ หรือว่าจะปั่นทั้งใยถอดปลอกซักได้ มีหมอนหนุนหมอนข้างเข้าเซตกันนะคะ
อืม
ปกติเราจะแยกขายนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้
เรียกเข้าเซ็ตไปเลย
จาก ใช่ อันนี้เข้าเซตกันเลยค่ะ
จากปกติอยู่ที่ราคา
จากปกติ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท เหลือ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบห้า บาทค่ะ
ค่ะ
ได้ทั้งเซตเลยนะคะ ปกติเบาะอย่างเดียวเราขายอยู่ลดแล้วเหลือพันหกร้อย
เป็นพันใช่ไหมโอ้โห
อันนี้ได้ได้หมอนหนุนหมอนข้างด้วย
ได้ครบเลยเนี่ย
ได้ครบเซตเลยค่ะ
มันมันจะมีที่จับอยู่ตรงนี้นะคะห้อยแบบตากได้อะไรได้เนี่ยนะดีมาก
ถอดได้นะคะ ถอดปลอกซักได้
ครบเครื่องนะคะ
ค่ะเข้าเซตกันจะน่ารักมากค่ะ
เดี๋ยวสิคะเดี๋ยวสิคะนี่ค่ะเซ็ตอ่ะอ่ะนอนอย่างนี้ใช่ไหมนอนอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ มีฟ้ามีชมพูมีครีมนะคะ
เนี่ย
มีสามสี
น่ารักมากเล
ค่ะ เล่นรายการเฉพาะเดือนนี้นะคะ
ย เฉพาะเดือนนี้เหรอน้องมอนถึงแค่สิ้นเดือนเนาะ
ค่ะใช่ค่ะปกติก็ลดแค่สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ให้
อุ้ยรีบนะคะคุณพ่อคุณแม่รีบ
ค่ะ
ทั้งนุ่มแล้วก็เย็นค่ะ
นุ่มนุ่มมาก มันระบายอากาศได้ดีค่ะตัวนี้
โอ้เนี่ยเราจับเราจับดูแล้วรู้เลยอ่ะทั้งนุ่มทั้งเย็นเลยอ่ะน้องจะแบบไม่มีผื่นไม่อึดอัดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ ค่ะ
คุณลูกค้า
เป็นผ้าทอนะคะ ผ้าทอ
อืมมีหน้า
ระบายอากาศได้ดีผ้าเป็นคอตตอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
มันจะมันไม่ร้อนค่ะตัวนี้ ที่สำคัญ
เนี่ย
ใยสังเคราะห์ข้างในนี้มันก็ซักได้ป้องกันไรฝุ่นนะคะ ของอองฟองค่ะ
อ๋อนี่แหละมันดีตรงนี้แหละนะคะดูแลสุขภาพน้องๆเด็กๆด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
อย่างสุดท้ายคือผ้ารองกันฉี
อ๋อค่ะ
่
ค่ะ
อันนี้คนไม่เคยมีลูกก็ไม่รู้มีผ้ารองกันฉี่ด้วยเหรอ
แต่ว่านิ่มมากนะผ้ารองกันฉี่ของมนจะดีกว่าผ้ายางทั่วไปเดี๋ยวนะคะ
เด็กอะ เหรอเด็กๆจะมีผ้ารองกันฉี่ด้วยเหรอคะมันเป็นยังไงอะขอดูหน่อยสิ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ มันจะเหมือนผ้ายางแต่มันไม่ใช่ผ้ายางทั่วไป มันจะกันน้ำกันฉี่ได้ไม่ซึมเปื้อนเบาะ
โอ
เหมือนเราปูผ้านอน้เลยนะคะตัวนี้
เพิ่งเคยเห็นเป็นครั้งแรกในชีวิตค่ะ
นิ่มมากเหมือนเราปูผ้านอนค่ะ
โอ้ เหมือนผ้าเลย
ตอนนี้ก็มีโปรค่ะ เป็นผ้าสักหลาดค่ะ
อืม โอ
ตัวนี้ดีกว่าผ้ายางทั่วไปอยู่
้ ดูใกล้ๆสิดูใกล้ๆสิ
ค่ะ นิ่มมากเราจับนิ่มมากค่ะ ถ้าผ้ายางทั่วไปนอนแล้วจะอบอ้าวนะคะ แต่ว่าอันนี้เราจะเหมือนเราปูผ้านอนเลย
มันจะไม่เปียกเลยใช่ไหมเวลาน้องฉี่น้องอึเนี่ย
ไม่เปียก ใช่ค่ะ ไม่เปียกมันจะไม่เปื้อนเบาะ มันจะซึมในผ้าตัว้นี้
โอ โอ้ Amazing
ซักมือได้ ซักเครื่องได้นะคะ
โอ้
หรือว่าจะเปลี่ยนมุมนอนนะคะ
โห
มีผืนเล็กกับผืนใหญ่นะคะ
อืม ผืนเล็กราคาเท่าไหร่จ๊ะ
ผืนเล็กราคาอยู่ ห้าร้อยห้าสิบ บาท แต่ว่าก็ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
ให้
ก็เหลืออยู่สองร้อยเจ็ดสิบห้าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวทำไมกระดิ่งเป็นไง
ถ้าถ้าผืนใหญ่จะอยู่ที่ แปดร้อยห้าสิบ ก็ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผืนใหญ่ก็จะใหญ่กว่านี้อยู่ เดี๋ยวมนเอาผืนใหญ่
คือครึ่งหนึ่งเลยใช่ไหมใหญ่เป็นครึ่งหนึ่งของตัวนี้เลย
ค่ะอันนี้จะจะครึ่งหนึ่งของผืนใหญ่ เดี๋ยวมนเอาผืนใหญ่มาให้นะคะ
นี่นะคะ เดี๋ยวคุณลูกค้าดูผืนใหญ่อันนี้เขาจะมีหลายสีนะคะคุณลูกค้าตัวนี้จะเป็นสีฟ้าใช่ไหมแล้วก็จะมีสีชมพูด้วยอันนี้จะฮิตก็จะเป็นสีฟ้ากับสีชมพูนี่นี่แพ็กเกจเขาเป็นแบบนี้
ลายก็น่ารักค่ะ ลายน่ารักมาก
ผ้ากำมะหยี่นุ่มนะคะ
เป็นผ้าสักหลาดนะคะ ตัวนี้ อันนี้ผืนใหญ่ค่ะ
นี่ไง ผืนใหญ่ได้เปรียบเทียบกับผืนเล็กนะ
ผืนใหญ่ ค่ะ
เทียบกัน
แปดร้อยห้าสิบ บาทก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้พี่นุ้ยค่ะ
อุ๊ย พี่ว่าใหญ่กว่านะ
ค่ะ ถ้าซื้อผืนใหญ่ไปมันก็คุ้มค่ะ เพราะว่าไม่ต้องซื้อบ่อย ไม่ต้องเปลี่ยนตามขนาดน้องบ่อยซื้อไปทีเดียวคุ้มเลยค่ะ
อื ม แปดร้อยห้าสิบหารครึ่งหนึ่งลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็เหลือสี่ร้อยยี่สิบห้าบาท
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ค่ะ นี่คุ้มมากเป็นสินค้า
มีสองสีเหลือสองสีนะคะพี่หนุ่ยขอโทษค่ะเหลือสองสีนะคะขอแจ้งลูกค้าไว้ก่อนนะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ลายน่ารักเป็นลายอ่าลายทะเลนะคะใช่ค่ะ
เป็นลายทะเลน้องปลาดาวน้องหมึกน้อย
มีสองสีเหลือสองสีนะคะ แต่ว่าก็เป็นลายใหม่เหมือนกัน
เป็นสีที่เป็นที่นิยมอยู่แล้วสีฟ้ากับสีชมพูคุณพ่อคุณแม่ก็จะเลือก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ชอบมากเลยค่ะถ้าเลือกเป็นสีถ้าเลือกเป็นสีเหลืองนี่นะคะจะกลมกลืนไหมจะกลมกลืนเข้าไป
ผ้านิ่มเนาะ ก็ ก็ก็มีเป็นโทนสีกลาง เป็นโทนสีกลางก็ก็ได้ใช้ได้ค่ะ
นุ่มจริงๆค่ะน้องมน
นิ่มจริงๆซักมือหรือว่าซักเครื่องได้นะคะ
เนี่ย
จะเปลี่ยนมุมนอนก็ได้
ดูสิไม่น่าเชื่อว่ามันจะไม่
นิ่มมากกันน้ำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
เออ
แล้วก็ใช้กับคนป่วยได้ที่ที่ป่วยติดเตียงนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ใช้กับผู้ใหญ่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ค่ะ
โอ้ยอย่างนี้ซื้อไปนี่
มันระบายอากาศได้ดี
มันคุ้มได้ทุกช่วงวัยเลยเนาะ
ค่ะ
จริงๆนะซื้อไปให้ลูกแล้วนี่ก็
นิ่มมากเนาะค่ะ
ให้คุณยายทวดคุณปู่ทวดไปใช้ต่อได้เลยอ่ะ
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะใช้กับคนป่วยก็ได้ผู้ใหญ่อย่างเราก็ใช้ได้
เออ คุ้ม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 ค่ะถือว่าสินค้านี้ดีมากนะคะ
ค่ะ ไปลองที่นอนจะได้ไม่เปื้อนค่ะ
อืมดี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 โอเคแต่ว่าเราก็แนะนำสินค้าอองฟองนะคะเยอะเลยนะวันนี้แล้วก็ลดราคา
ค่ะ ค่ะ มีหลากหลายมากค่ะ
โปรเยอะลดตั้ง
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยซึ่งหาได้ยากมากนะคะปกติก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์ในเคาน์เตอร์ก็มีนะคะตัวนี้
อืมนี่แหละ อ่ะอันนี้
อันนี้ original ค่ะ original ก็แถมเหมือนกันนะคะ
อันนี้อันนี้ขอนิดนึงเพราะว่าเหมือน
ค่ะ ใช่ค่ะ
เหมือนแอดมินอยากจะให้โชว์นะคะ
ค่ะ ก็มีอ่าในกลุ่มของใช่
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งเหรอ
แต่ว่าแถมแป้งรอบนี้จะแถมแป้งแป้งตัวนี้ซื้อ
อ๋อ
ซื้อชนิดไหนก็ได้จะแถมแป้งขวดหนึ่งซื้อเป็นคู่กันไปเลย ก็จะแถมแบบนี้
อ๋อนี่เหรอหนึ่งแถมหนึ่งไปเลยอย่างนี้ใช่ไหม
ก็จะมีมีแชมพู มี bath cream มีอับสะ
ค่ะ
มีแป้งเนื้อโลชั่น
อ
ก็จะแถมตัวนี้เลยซื้อขวดไหนก็แถมตัวนี้
ืม อื
แป้งก็จะมีสองสี
ม
อันนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมเป็นค่ะ
สีชมพู
เป็น original ตัวนี้นะคะเป็น
อีกสีนึงจะเป็นสีฟ้าใช่ไหม
ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทนะคะขวดหนึ่ง
ถูกมาก
ราคาเดียวกันก็จะแถมแป้งให้ สี่สิบสาม บาท
ค่ะ
ซื้อขวดไหนก็แถมแป้งให้เลย เป็นขวดเป็นขวดเป็นคู่กันเลย
แชมพูตอนนี้ เอ็มซี
ค่ะ
ใช้อยู่นะใช้เป็นประจำตลอดใช้ดีค่ะชอบมากเลย
ใช้ดี <laughs>
ฉันติดอองฟองแล้วตอนนี้ฉันบอกเลยค่ะผลิตภัณฑ์
อันนี้ก็ใช้ดีนะลูกค้าก็ค่ะ
ทั้งบ้านคือเป็นอองฟองทั้งหมดค่ะตอนนี้
วันนั้นลูกค้าก็มาเหมาเอาวันนั้น
เออเนี่ยชอบมากเลยยังไม่มีลูกแต่ว่าติดกลิ่นเด็กไปแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> เป็นกลิ่นตัวเองไปแล้วค่ะตอนเนี้ยอ่าค่ะคุณลูกค้าขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามเราก็อย่าลืมเข้ามาเอฟได้นะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้เราก็มียังมีบริการส่งเคอรี่อยู่นะคะให้กับคุณลูกค้าถ้าสนใจเรื่องค่าขนส่งอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะเป็นบริการของเราเต็มที่เลยค่ะโปรโมชั่น
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลดเยอะขนาดนี้นะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งอะไรพวกนี้จะอยู่ถึงแค่สิ้นเดือนก็คือสามสิบพฤษภาคมนี้เท่านั้น
ใช่ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็อย่าพลาดเลยทีเดียวส่วนใคร ที่ตอนนี้นะคะ ยังไม่ได้มาในงานกินแซ่บเฟสติวัลเราขอประชาสัมพันธ์หน่อยนึงนะ วันนี้วันสุดท้ายแล้วนะ
ค่ะได้ค่ะ
วันสุดท้ายแล้วอุ้ยห้าโมงกว่าแล้วว่า งานจะเลิกแล้วรีบมารีบมาหรือใครที่กำลังแบบติดอยู่ในเกาะสุนีตอนนี้
ค่ะ
ฝนตกไงไปไม่ได้ ติดอยู่ในห้างสุนีตอนนี้ก็ไปไปงานได้ งานผลไม้ของซูเปอร์ด้วยอีกหนึ่งงานจะแนะนำให้ด้วยนะคะ ของดีดีพาร์ทก็มีเต็มห้างเลยก็ช้อปปิ้งได้ในระหว่างที่รอฝนซาแล้วกันนะคะเอาละวันนี้ขอบคุณน้องมนต์ด้วยนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณลูกค้าด้วยที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะจ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ
น่ารักอองฟอง